หวดเออตอนหวดเนี่ยเอา เออแนวนี้ว่ะ เป็นตาแซ่บไป กินกิน จับกล้องดอก
อืมอืม
เผ็ดหลายพี่น้องบ่ไหวละ ยอมยอม
บอกว่าของปลอมใช่หรอ
โอ้ความว่าเผ็ด เจ้าเผ็ดจักหมากอันนี้ฮะ
ซื้อหาได้จะนี่คือเพศแท้
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง
แล้วโทรบอกให้มึงมาเลย
อืม
เอาขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวเผ็ดแห้งเลย เอาสบายดีพี่น้องนะทีนี้
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เออเอา
มาได้กินตำตำรวมทะเลเด้อ
จบจบ